เออ มันก็อย่างนี้เลย เขาใหญ่นะคะ เขาใหญ่ ผู้ใดคือสร้างกล้าไปชนเกาะกลางถนน เขาเจ้าหักเป้พังลงจังซั่นแท้ บัดนี้ เอาแล่นบักหล่าแล่น ทีลีเลย ทีลีเลยลูก มอเตอร์ไซค์ทีลีเลยเนาะ เอาไป ไปพุ้นละ เขาใหญ่ เขาใหญ่
ชื่อหยัง
อะไรนะ
ยักษ์
ฮะ
นี่มันใส่รถลูก เอารูปปั้นยักษ์ไป
ใช่
ก็ขี่รถสวนไปบางหัน
รูปปั้นยักษ์อีหยัง
โอ้โห ก็เป็นรูปยักษ์เนาะ เป็นรูปปั้นยักษ์มีเขี้ยว
ยักษ์ใช่ไหม
ใช่ นี่ดิ
อ๋อ เขาเอิ้นว่ายุคนี้เป็นยุคยักษ์ ยุคยักษ์ให้เราโชคให้ลาภ เห็นนั่นละสาธุ หันสิได้ถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สร้างทันทีเลย สร้างยักษ์แค่ตัวหนึ่ง ยุคยักษ์ ยุคพญานาค ให้โชคให้ลาภ เพิ่นเกิดมาสร้าง เพิ่นอยากสร้างบารมี สร้างบ่มีคนขี่ไปชนของเขาแน่นอนนี่เนาะ
เป็นทางเลี้ยวเลย ใต้สะพาน
เออ เลี้ยวไปไสดอก
เลี้ยวกลับ
เออ ขณะนี้เขาใหญ่รถ 10 ล้อมันขึ้นยาก มันขึ้นยาก ทางมันลาดชัน รถห้ามเกิน 12 ตัน ห้ามวิ่งความเร็วเกิน 60 กิโลเมตรต่อนาที พูดแล้วก็กิน
กินแล้วก็นอน กินแล้วก็ง่วง ง่วงแล้วก็นอน
ง่วงก็นอน หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนนะคะ ตัวนี้โรตีกรอบนะคะ อร่อยใช้ได้อยู่ กินเยอะเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ มันง่วงนอน ขับไป คนขับ ดูเขาใหญ่ ชมเขาใหญ่ ขึ้นเขาเนี่ยสังเกตดูเลยหูอื้อ อร่อย เรากู้ชัว ขึ้นเขาลงเขาหูอื้อ ซื้อเอาเอง มันจะซื้อปลา โอ้ย
โอเคครับ
เคยเห็นบ่หมู่เจ้า รถแก่รถ รถขี่รถ สองชั้นพุ้นเด้อ รถกระบะสามคัน สี่คัน แปดคัน รถคันหนึ่ง ลงเขาแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ เอาเกลือซ้ำแล้วบ่ ใส่เกียร์หยังลงเขา
เกียร์ปกติ
มันบ่ตีดีบ่
บ่ได้ มันก็เป็นจังซี่
หืม
ก็อยู่จังซี่ มันบ่ได้เขา มันบ่ได้ชัน เอาไปก่อน
ฮะ
เอาไปก่อน
กินไปกินมามีแต่เบิดเลยขนม
มันเป็นสะพาน
หืม
มันเป็นสะพานมันบ่
โอ้ บ่ได้เบิ่ง จุดพักรถบ่เนี่ย เขาคือหยุด
เดี๋ยวกลับ
หืม
แล้วก็นอนหัวเราที่นอน นอน
มันคือบ่นอนหม่องนอนๆ คือไปนอนจังซั่น
หม่องนั้นบ่ห่ม สะพานเขาใหญ่
กำลังสิผ่าน
มันเชื่อมต่อเขาหนึ่งอีกเขาหนึ่งใส่กัน มันเฮ็ดเป็นสะพานสองข้าง
คืออยากแซงก็สิแซงโลดเนาะ คือเจ้าก็ได้
มันลงเนินมา มันแฮงบัดนี้ รถคันหนึ่งมันกำลังขึ้นเนิน ไปบ่ได้
สิตำดาก
ตำดาก มันก็สิเบี่ยงมา
รถตำดากกันนะ เห็นอยู่บ่
จะเป็น ใช่
อันนี้
มันรถยกกันนะ
บ่แม่น
รถยก รถมันอาจจะพัง ปัญหาสักอย่าง เขาก็ลากยกขึ้นใส่รถมัน
เออ ตำดากกัน
รถยกรถ
อีกจักกิโลฮอดบ้านเฮา
400
เจ้าทำงานจักปีก่อน
หืม
เจ้าสิเฮ็ดงานอีกอยู่อีก
เฮ็ดงานจักปีจังได๋
ทำงานจักปีก็เสีย
30 31 32 ปี
ของปอบเหรอ
พ่อก็ 30 ปี บ่แม่น 28 ปี 28 ปี
เดือนละหมื่น 28 ปีได้จักเดือน ได้จักหมื่น
เดือนละหมื่น 28 ปี แสน 2 แสน 3 แสน 3 แสนเกือบ 4 แสน
ว้าย มันสิได้น้อยแท้ เดือนละหมื่น
ก็เดือนละหมื่นก็ปี 28 ปี ก็ปีหนึ่งก็ได้แสน แสนหนึ่ง
ปีหนึ่งได้ 120,000
ก็ปีหนึ่งได้แสนหนึ่ง 10 ปีก็ได้
10 แสน ล้าน
10 แสนก็ล้านหนึ่ง 3 ล้าน 4 ล้านกว่า กับ 4 ล้าน
4 ล้าน บ้านหลังเท่าใดบัดนี้
บ้านหลังละ 2 ล้าน 4
บ้านละ 3 ล้าน คิดไปฮอดไส
บ้านหลังละ 3 ล้านนะ 3 ล้าน
ก็สิมีเงินเหลืออยู่ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
แต่ว่าในช่วงนี้ไปหนี้ ถ้าบ่กู้หนี้ยืมสินก็สิ นี่คือบ่มีดอก บ่ได้เสียดอกเบี้ยเขาเด้นี่ เอาไปเสียดอกเบี้ยเขามันก็บ่ได้แหละ ก็สิเบิดพอดีเงิน 3-4 ล้าน ก็บ่มีรายได้เสริมอย่างอื่น ก็สิเป็นหนี้ฮอดมื้อตายคือแม่
บ้านมัน ไปอ่านเจอในเน็ตว่าบ้านถ้าเรากู้มาซื้อบ้าน หรือเกี่ยวกับบ้านเนี่ย เราสามารถโปะเพิ่มได้จากเงินหนี้มันก็ดอกเบี้ยก็สิลดลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ
ก็คือขอ เออ มันแม่นลดลงเด้อ มันก็ตั๋วอีหลี สรุปแล้วคือการเป็นหนี้นี่ บ่มีเงินไปเดเขาก็บอกว่า 5 บาท บ่ได้จ่ายเขา 5 บาทตามเป้านั่น ก็คือจะต้องติดลบ คือจะต้องเสียมากขึ้นเรื่อยๆ สรุปแล้ว ถ้าผู้ใดมีศักยภาพไปซื้อเงินสดเอาโลด อยากได้บ้านหลังนี้เด้ เก็บเงินได้ก็ไปซื้อเอาโลด ยกเว้นแต่จากเฮาบ่มีศักยภาพ มากบเว้านะแม่นเบิดสิบอกให้ คือกอบกับกับแก๊บนี่ คือกอบแก๊บนี่ แต่บ่อยากเป็นหนี้ก็อยู่ไปเรื่อยๆ พู้น มีเงินเป็นกอบเป็นกำ เพิ่นจั่งมาสร้างวืบเอาเทื่อเดียวตอนเกษียณ กอบแก๊บก็สิได้อยู่บ้านหลังใหม่ หลังสวยตามใจปรารถนา เออ
ตอนเกษียณ
แม่น แต่ว่าถ้ากอบแก๊บรีบสร้าง สร้างไป 20 ปี กอบแก๊บก็สิได้สร้างใหม่อีกรอบหนึ่ง
รอบหน้าก็ให้ลูกสร้าง
ฝันเอาติ เพื่อลูกเจ้าบ่ได้ดีนี่ เพื่อข้อยสิเขียนเจ้าเขียนเอาให้ได้ดีมาได้ ข้อยก็ยาก เบิดเงินหลายหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็ยังเบิดอยู่คือเก่า เอ้า